แม้จะเป็นปี 2566 ซึ่ง ไม่ทันสมัยนัก หลายหน่วยงานครับผมเคยพูดนะตรงนี้ เสนอรายงานดังกล่าวเกี่ยวข้องกับงานของตนเองเป็นงานที่ล้าสมัย ปีนี้ 2568 อย่างน้อยเสนอ 6768 มันถึงจะได้เป็นปัจจุบัน แต่ผมไม่ได้ว่าท่านทั้งหลายนะครับ อาจจะมีขั้นตอนจะต้องไปปรึกษาหารือกับใคร คืออยากให้ทุกฝ่ายเคารพกฎหมาย ในการที่จะมารายงานต่อ สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ตามกรอบเวลาซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ จึงขอฝากไปหาหน่วยงานอื่นๆด้วย ท่านประธานครับปปง.วันนี้มาก็ดีแล้ว ผมอาจจะถามเหตุการณ์ในปัจจุบัน ได้นะครับ เพราะสิ่งที่คาใจและผมสนใจมากที่สุด สำนักงานปปง.แต่ก่อนคนไม่รู้จัก กลัวพวกท่านครับ ได้ยินข่าวว่าปปง.ไปบ้านเนี่ยฉี่ราดเลยนะครับ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย แต่ว่าข่าวที่สังคมกำลังสนใจให้ความสนใจ คือท่านกำลังทำหน้าที่ ที่จะพิจารณา ตามฐานความผิดของกฎหมายฟอกเงิน ในอนุ 23 คือความผิดเกี่ยวกับการกระทำเพื่อจูงใจให้ผู้อื่น สมัครเข้ารับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือถอนการสมัครหรือกระทำการใดๆ อันไม่ชอบด้วยกฎหมาย ให้ผู้นั้นหมดสิทธิ์ ที่ จะเลือกหรือได้รับเลือกหรือเพื่อจูงใจให้ผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิ์เลือกลงคะแนนหรือไม่ลงคะแนนให้แก่ผู้ใด ตามมาตรา 77 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย การได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2561 เป็นที่ทราบทั่วไปครับว่าคณะกรรมการปปง.ได้มีมติ ไปที่เรียบร้อยว่าให้รับเรื่อง ฮั้วซึ่งชาวบ้านเข้าใจว่าการเลือกตั้งสวครั้งนี้ มาอยู่ในการดูแลของปปง.ทุกคนงงครับท่านมาได้อย่างไร พออ่านกฎหมายที่ผมอ่านไปเมื่อกี้นี่โอ้ท่านมีอำนาจ 100% เพราะวุฒิสภาชุดนี้แน่นอนที่สุดครับที่มาไม่เหมือนเมื่อปี 2540 ให้ประชาชนเลือกโดยตรง นั่นคือปี 40 อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย แต่รัฐธรรมนูญปี นี้ในปัจจุบันปี 60 ออกแบบซะสวยหรู ว่าประชาชนไม่ต้องมายุ่ง กับวุฒิสภา เลยออกแบบเป็นสาขาอาชีพสาขาอาชีพ 20 สาขาให้ผู้สมัครเสียเงิน 2,500 บาทเพื่อจะคัดสรรเลือกกันเอง ในที่สุด เหตุการณ์ก็ปรากฏชัดเจนว่า จับการฮั้วกันได้ มีการจัดตั้งตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดและมาสู่ ในส่วนกลาง จนได้รับเลือกเป็นสวกกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ให้การรับรองไปเรียบร้อยแล้วดังที่ท่านทั้งหลายทราบ ท่านครับ อำนาจวุฒิสภาคือสภาสูง กลั่นกรองเป็นที่ปรึกษาของสภาผู้แทนราษฎร มีอำนาจในการที่จะคัดสรรเลือกผู้ไปทำงานในองค์กรอิสระ วันสองวันนี้ครับ ผมพูดเหตุการณ์ปัจจุบัน ตกใจไหมครับ ท่านผู้มาชี้แจงปปง.หรือประชาชนที่ฟังผมอภิปรายอยู่ตกใจไหมครับสวชุดนี้ ไม่รับ คะแนนที่จะโหวตให้แก่คนที่ไปทำหน้าที่จะไปทำหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสองท่าน ท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศเกี่ยวกับทางรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อีกท่านหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทูตเป็นอธิบดีอดีตอธิบดีกรม กงสุลและอดีตทูตหลายประเทศ สองคนตกม้าตายครับ เหตุเพราะ อะไร ผมอยากให้ทางปปง.เมื่อรับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษแล้วได้ทำการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ให้ทันท่วงทีครับ ถ้าช้าผลปรากฏอย่างนี้นะ ผมถามว่าในอนาคตใครจะมาสมัครเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เขาไม่เสี่ยงหรอกครับ หรือคนที่จะมาสมัครตุลาการรัฐธรรมนูญในอนาคตถ้าได้รับเลือกก็บอกว่าอ้าวคุณสีอะไรอ่ะ ความเชื่อถือในองค์กรที่เกี่ยวข้อง ฝากไว้กับท่านนะครับ เดี๋ยวนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพวกก็ถูกร้องเรียนจากสว เอากันไปเอากันมาเป็นเวทีลิเกหรือไง วันนี้จะอยากถามความคืบหน้าครับ ท่านรับไว้เฉยๆหรือว่าท่านจะเอาจริง ถ้าท่านทำได้ครับ ผมว่ามีหลายคนในสภาแห่งนี้จะให้รางวัลท่าน เพื่อจะไปลดอำนาจกกต.ลงมาแล้วอำนาจ ทำการสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับการฮั้ว เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาดังกล่าวเอาไปให้ท่านปปง.ทำ เพื่อให้ระบอบประชาธิปไตยของเรางดงามเป็นอิสระ ถ่วงดุลซึ่งกันและกัน วันนี้แม้จะเป็นปี 2568 รายงานนี้ปี 66 ท่านมาในนามรองเลขาธิการมาแทนเลขาธิการไม่ทราบว่าท่านจะตอบให้พวกเราได้มีความสบายใจในเบื้องต้นได้หรือเปล่าว่าท่านจะสอบเรื่องฮั้วสวเนี่ย เป็นผลงานชิ้นโบแดงของท่าน ทุกคนเราฟังว่าอำนาจนิติบัญญัติสองสภาโดยเฉพาะสภาสูงจะเดินทางไปสู่จุดไหน คนที่เป็นสวที่มาโดยสุจริตเขาจะยืนอยู่ตรงไหน คนไม่สุจริตออกไปมาศาลต้องมาด้วยมือสะอาด เราเรียนหลักกฎหมายเบื้องต้นครับเป็นสวก็ต้องมาจากมือสะอาดไม่ใช่จะมาจากการฮั้วกัน ตามที่เป็นข่าว จึงขอมอบชะตากรรมระบอบประชาธิปไตย ให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมเรื่องฟอกเงินเรื่องหัวสวไว้แก่หน้าที่ของท่านปปงครับถ้าท่านทำได้ มารับรางวัลจากสสทุกคนอยู่ตรงนี้ครับ มารับรางวัลจากท่านประธานจากอ่างทองของผมหรือประธานวันมูฮัมหมัดนอมทาเพื่อจะทำโล่ว่าท่านรักษาระบอบประชาธิปไตยรักษาการเลือกตั้งของสมาชิกวุฒิสภาได้แบบบริสุทธิ์ยุติธรรม แม้จะไม่เกี่ยวกับรายงานของท่านแต่ท่านมาสู่ในวงจรของสภาผู้แทนผมจึงอาศัยโอกาสนี้ ทวงถามและเรียนถามท่านว่าท่านทำจริงหรือเปล่าเรื่องฮั้วนี่สวหรือทำเป็นข่าวเฉยๆ แล้วจะลงเอยยังไงให้ระยะเวลาปรากฏให้แก่พี่น้องประชาชนได้ทราบไหมเพราะเขาทนไม่ไหวว่าเดี๋ยวองค์กรอิสระองค์กรอื่นก็จะเข้าสู่การพิจารณาของสวแล้วก็ตีร่วงถ้าไม่ใช่พวกเขาก็จะร่วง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 แล้วองค์กรอิสระที่มีอยู่ปัจจุบันนี้จะเดินไปสู่ความ ประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้แก่สังคมยังไง จึงขอถามเรื่องเล็กๆนะครับ เรื่องเบาๆครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ในส่วนของสำนักงานปปงนะครับ ก็จะขอรับ ในข้อสังเกต จากท่านสมาชิกทั้ง7ท่านนะครับเพื่อไป ปรับปรุงแก้ไขนะครับ บริหารจัดการ ดำเนินการตามกฎหมายฟอกเงินให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ต่อ พี่น้องประชาชนและประเทศชาติต่อไปครับก็ขอนำเรียนแต่เพียงเท่านี้ครับท่านครับ
ท่านประธานครับ
ยกมือ
ด้วยความเคารพต่อผู้ที่มาชี้แจงผมทราบครับ ว่าตำแหน่งหน้าที่ของท่าน ยังไม่สมควรหรือสมควรที่จะพูดเรื่องที่ผมถาม เพราะเป็นเรื่องที่สังคมเขาสนใจ เรื่องความผิดในอนุมาตรา 23 เกี่ยวกับ การจูงใจให้ผู้อื่นสมัครเข้าเป็นสว หรือฮั้วกันในปัจจุบัน ผมถามสั้นๆว่าความคืบหน้าเรื่องนี้ตั้งแต่ รับเป็นคดีพิเศษแล้ว ท่านมีโครงการวิธีการอย่างไร ที่จะให้เรื่องนี้มันไปสู่เป้าหมาย ตอบให้ทางสมาชิก และตอบให้ทางสังคม ครับ ให้ได้ชื่นใจ ผมก็คงจะไม่ให้รางวัลอะไรละครับ เพราะอาจจะไม่เหมาะสมแต่ว่ากำลังรางวัลทางใจเนี่ย ให้กำลังใจท่าน 1,000,000% อยากให้ท่านทำเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจัง เพราะมันเกี่ยวกับกระบวนการ อำนาจนิติบัญญัติ ของประเทศไทยเราครับผมอยากให้ท่านรองเลขา ลองกั้นใจ หรือกลั่นกรองคำพูดว่าเรื่องฮั้วสวเนี่ยทางปปงจะดำเนินการ อย่างไรต่อไปสั้นๆยาวๆแล้วแต่อัธยาศัยครับขอบคุณครับ
ท่านวิทยาครับ